สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 มกราคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของ ดวงสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดวงของชาวเมถุนลัคนาเมถุนจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันยกย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับ ที่มีผลต่อชาวเมถุนลัคนาเมถุนจะมีดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์ มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข 4 ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนอลินะครับในช่วงแรกในช่วง 1-9 มกราหลังจากนั้นดาวพุธจะย้ายเข้ามาสู่ราศีภพเรือนปัตตนิตรงกันข้ามนะครับดูในช่วงแรกก่อนดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในเรือนอลิแต่ได้ตำแหน่งเป็นอาสีติธาตุน้ำนะครับพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเนี่ยได้กำลังเป็นอาสีติธาตุทำให้ในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอาจจะดูมีปัญหาอุปสรรคในบางสิ่งที่เราต้องปรับต้องแก้ไขแต่สุดท้ายมันจะผ่านพ้นปัญหาหรือผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่อาจจะปลดโล่งนะครับหรือปล่อยวางอะไรได้ค่อนข้างดูโอเคขึ้นมีเสน่ห์เมตตาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะไปไหนใครก็ช่วยเหลือไปไหนใครก็นิยมชมชอบไปไหนใครก็ให้การยอมรับที่ดีนี่แหละคือเสน่ห์เมตตาของชาว เมถุนที่จะได้รับในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้เนาะแต่ว่าชาวเมถุนเนี่ยอาจจะต้องพยายามค่อยๆแบบเพิ่มพูนศักยภาพแล้วก็พยายามปรับและเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ในสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับช่วงนี้มันอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่มันก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการเพราะว่าทุกอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะเลื่อนขึ้นมาที่ราศีภพเรือนปัตตนินะครับเป็นตำแหน่งที่ดาวพุธนั้นอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทำให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนั้นได้ในเรื่องของความมั่นคงที่ดีได้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์การคิดการทำการวางแผนการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างจะเกิดความรู้สึกดีๆความมั่นคงเข้ามานะครับแล้วก็เกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะตำแหน่งดาวพุธถึงแม้จะเป็นประแต่ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์จึงทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าถูกไหมครับจริงๆมันไม่ได้ตำแหน่งเป็น มั่นคงหรอกแต่มันเป็น ความอุดมสมบูรณ์แต่มันจะนำมาซึ่งความมั่นคงในอนาคตข้างหน้าที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาและก็ต้องการนั่นเองนะครับมีการติดต่อมีการสื่อสารมากขึ้นกับเพศตรงข้ามที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของภาวะการเงินอิทธิพลการเงินของชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยมีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีมีในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำมีการเงินที่เข้ามาในลักษณะของมีโชคมีลาภที่ดีมีความสำเร็จมีในเรื่องของการเงินนั้นพัฒนาและเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับแต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาให้ต้องใช้จ่ายบ้างนะครับเนาะหรืออาจจะมีเงินติดติดขัดขัดในช่วง 1-9 มกราคมนะครับเนาะวันที่ 9 เป็นต้นไปเนี่ยการเงินจะ แบบโฟลว์แบบสุดๆเลยนะครับนะมีการเงินที่เติบโตที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยอดทนสักประมาณ8วันอาทิตย์กว่าๆนิดๆนะครับมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นเติบโตและพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จการเงินจะเติบโตแบบ พุ่งทะยานมากๆดังนั้นก็เต็มตัวรับมือนะครับสำหรับการเงินที่จะได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองเนาะก็พยายามคิดทำอะไรต่อยอดพัฒนาให้มากแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ผลดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ได้มากก็รู้จักเก็บเงินด้วยเนาะเพราะมันอาจจะมีในเรื่องของ รายจ่ายเข้ามาเยอะนิดนึงให้เราต้องจัดสรรนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมไม่ได้แย่เพราะว่าเราได้การเงินที่ประสบความสำเร็จมากแล้วเนาะเราจะแบ่งเงินมาใช้จ่ายบ้างมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ต้องรู้ที่มีลิมิตแล้วก็มีระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้เงินก็จะยังมีเงินเหลือกินเหลือใช้ตลอดไปนะครับ หรือทำ Money Management ก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานเนาะอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยบอกเลยว่าการงานอาจจะมีติดมีขัดมีหน่วงได้บ้างในช่วงจังหวะ1 1-8 มกราคมหลังจากนั้นวันที่8เนี่ยนะครับดาวการงานของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคจะให้คุณแบบ double เลยทีนี้มีดาวเกตเข้ามาร่วมด้วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง change transformation นะครับในรูปแบบของ การงานที่ปังรุ่งพุ่งแรงนะครับมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนาใครที่รอ งานจะได้งานแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันเลยนะครับมาแบบเหมือนราชาให้โชคนะส่วนคนที่รอตำแหน่งนะครับรอความสำเร็จรอการเรียนจบรออะไรหลายๆอย่างอยู่เนี่ยมันจะได้ในช่วงหลังวันที่8หรือวันที่9มกราคมเป็นต้นไปนะครับการงานของคุณการเรียนการศึกษาทุกอย่างจะต่อยอดจะพัฒนาไปแบบเร็วมากแล้วก็เติบโตดีแบบก้าวกระโดดเลยนะครับการงานค่อนข้างเด่นปังดังได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมแล้วยังมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นนะครับการปรับตำแหน่งการโปรโมทการงานเข้ามาแบบ แบบไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะมันดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คิดทำบริหารจัดการประสบความสำเร็จแบบทวีคูณดีมากๆนะครับเป็นโอกาสจังหวะโค้งสุดท้ายของชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนที่จะได้ผลลัพธ์ผลดีแบบนี้แล้วนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยจะทำให้เกิดในเรื่องของบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งบางคนอาจจะได้ในเรื่องของการปรับฐานเงินเดือนได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือมีการได้การงานที่ได้รับการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่มีณเมตตาด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ดาวราหูนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนกัมมะเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายมีการ ปรับอะไรหลายๆอย่างในเรื่องขององค์กรบริษัทของคุณแต่มันจะนำมาซึ่งความเจริญเติบโตในช่วงอย่างที่บอกว่า 8-9 มกราคมเป็นต้นไปนะครับมันจะทำให้เกิดความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างหรือการที่เราทำงานในเรื่องออนไลน์นะครับกำลังเด่นกำลังปังกำลังรุ่งเลยสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับใครทำออนไลน์หรือติดต่อค้าขายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณเลยมรณะเป็นสุภะเนี่ยแปลว่ามีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยเช่นกันนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนคือราศีธนูของได้ดาวพฤหัสบดีเลข5อีกแล้วนะครับโคจรไปอยู่เป็นตำแหน่งราชาโชคก็อาจจะมีติดติดขัดขัดนิ่งๆห่างๆหายหายไปในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณ 1-8-9 มกราหลังจากนั้นเนี่ยหลังวันที่9ไปแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์จะเดินหน้าแบบเต็มกำลังและมีดาวเกตเข้ามาร่วมเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าชาวเมถุนเนี่ยจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีการแบบพลิกทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบดีมากๆเลยนะครับความรักจะลงตัวแบบปุบปับฉับพลันความรักอาจจะมาแบบกระทันหันความรักอาจจะมีความสำเร็จนะครับความรักอาจจะมีการเติบโตการพัฒนามีโอกาสที่จะมีคนหน้าตาดีเข้าหามีคน ให้แบบคู่ครองคนรักให้โชคให้ลาภนะครับคนรักคู่ครองนะครับเข้ามาแบบโอ้คนที่แบบมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีหน้าตาดีนะครับเป็นต่างชาตินะครับเป็นลูกครึ่งอะไรประมาณนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดูดีมากๆสำหรับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับนะมีอะไรที่ดีสนับสนุนส่งเสริมมาเต็มความรักลงตัวมีโอกาสได้มั่นหมายมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้ commitment อยู่ที่ตัวคุณนะครับว่าคุณจะ commitment ก็จะได้จะมั่นก็จะได้จะแต่งงานก็จะได้แต่ไม่ใช่ข้าม step นะครับหมายถึงว่าไปคนละ step นั่นแหละเราอยู่ step ไหนเราจะได้ step ที่ถัดไปที่ดีขึ้นนะครับมันเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับชาวเมถุนแล้วมีโอกาสดีๆมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ปังและโดดเด่นที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ